คุณผู้ฟังคิดว่าวิธีการที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้มากขึ้น มีวิธีไหนบ้างครับ แน่นอนว่าคุณผู้ฟังอาจจะตอบว่าต้องอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองดีๆหลายๆเล่ม เพื่อให้เรามีความคิด ความรู้ เพื่อใช้ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังอาจจะตอบว่ามันอาจจะเป็นการดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจ ฟังพอดแคสต์ของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเขาพูดกัน ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่มีประโยชน์ มันเป็นสิ่งที่ดี มันดีกว่าการนั่งอยู่เฉยๆ ไม่หาความรู้ ไม่เลือกที่จะพัฒนาตัวเองเลย แต่คำถามหนึ่งที่ผมอยากถาม คือแล้วถ้าสิ่งเหล่านี้ที่คุณคิดว่ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆ และเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นได้จริงๆ ทำไมคนทั้งโลกถึงยังไม่ประสบความสำเร็จกันล่ะครับ ถ้าหากการอ่านหนังสือทำให้คนฉลาดขึ้น มีความรู้มากขึ้น มีความคิดที่ดีขึ้น ทำไมบางคนถึงยังล้มเหลวเหมือนเดิม ถ้าการดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจทำให้คนมี passion มากขึ้น มีไฟในการทำบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น ทำไมไฟหรือ passion นั้นถึงได้มอดดับลงไปอย่างรวดเร็วล่ะครับ หรือสิ่งที่ฉุดรั้งตัวตนคุณ ฉุดรั้งคุณจากการลงมือทำเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ สิ่งสิ่งนั้นคือการที่คุณยังตอบตัวเองไม่ได้ในทุกๆคำถาม ว่าแท้จริงแล้ว ตัวคุณเองต้องการอะไร หรือจะทำสิ่งเหล่านี้ไปทำไมจริงๆกันแน่ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร คำถามแบบไหนครับ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนตัวเองได้ คุณผู้ฟังคิดว่าพลังของการตั้งคำถาม มีความสำคัญ หรือส่งผลต่อชีวิตของพวกเราได้ขนาดไหนครับ แล้วที่ผมบอกไปในตอนแรก ว่าสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้จากความสำเร็จ หรือตัวตนที่ดีขึ้นของคุณ คือการที่คุณยังตอบคำถามกับตัวเองไม่ได้ คุณผู้ฟังคิดว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหนครับ หากกระจกคือภาพสะท้อนของความเป็นจริง การตั้งคำถามก็เปรียบได้ดั่งกระจกบานนั้นครับ ที่สะท้อนกลับมาให้คุณเห็นใบหน้าของคุณ ผิวกายของคุณ เส้นผมของคุณ ว่าคุณต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงมันบ้างแล้วหรือยัง วันนี้ผมมีโอกาสได้อ่านบทความจาก Medium ที่มีชื่อว่า ten Questions to Ask Yourself ครับ ส่วนตัวผมที่เห็นด้วยกับการตั้งคำถาม มองว่าในความเป็นจริงแล้ว การเสพสื่อพัฒนาตัวเอง การอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ มันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนครับ คุณจะได้ฟังคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อน ออกมาพูดกัน ออกมาให้แรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน ออกมาให้ความรู้มากมาย แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ถ้ามันไม่ได้ทำให้เราเกิดคำถามต่อตัวเอง ซึ่งคำถามต่อมาคือแล้วคำถามอะไรที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าให้ผมพูดง่ายๆ มันคือคำถามที่สามารถสะกิดใจเราได้ครับ เมื่อเราได้ยินมัน อย่างเช่น ถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต หรือคำพูดแรงๆ อย่างเมื่อไหร่ที่คุณจะเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นสักทีครับ มันคือคำถามที่ฉายให้เห็นว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเป็นแบบไหน มันคือคำถามที่ทำให้เราเห็นว่าชีวิตที่เราปรารถนาเป็นอย่างไร และมันคือคำถามที่เป็นเหมือนรากเถาวัลย์ที่ฉุดรั้งตัวคุณไว้ครับ คำถามทั้งสิบข้อนี้ก็จะเป็นเหมือนรากเถาวัลย์นั้นที่ฉุดคุณเอาไว้เหมือนกันครับ และคำตอบของคุณในคำถามทุกข้อมันจะเป็นเหมือนมีดเล่มใหญ่ที่จะตัดคุณออกจากพันธนาการนั้นได้ครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มจากคำถามข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง What are your core values? อะไรคือสิ่งที่มีความหมาย และสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของคุณมากที่สุด หากย้อนกลับไปในยุคก่อน หากคุณจะออกเดินทาง โดยปราศจากดาวเหนือที่คอยนำทางคุณแล้ว คุณอาจจะหลงทางจนหาทางออกจากที่ที่คุณอยู่ณเวลานั้นไม่เจอ เช่นเดียวกันครับ การทำงาน การลงมือทำอะไรบางอย่าง โดยที่ปราศจากเป้าหมาย มันก็เปรียบได้ดั่งการหลุดเข้าไปยังที่ที่คุณไม่อยากเข้าไป เพื่อที่สุดท้ายแล้ว คุณจะรู้ตัวว่าคุณไม่สามารถเอาตัวเองออกมาได้ เพราะฉะนั้น สะท้อนออกมาให้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคุณ เพื่อปูทางไปสู่การกระทำที่จะไม่นำไปสู่การที่ทำให้คุณผิดหวังกับทางที่ได้เลือกเดินครับ ข้อที่สอง What are your long-term goals? สิ่งใดคือเป้าหมายในระยะยาวของคุณ ข้อนี้อาจจะคล้ายคลึงกับข้อแรกครับ แต่มันต่างกันตรงสิ่งนี้ครับ มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึง purpose หรือเหตุผลในการมีอยู่ของตัวคุณ มันอาจจะเป็นคำถามที่ตอบได้ยากในช่วงแรก และอาจจะไม่ใช่คำถามที่จะหาคำตอบได้ภายในเร็ววันนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ purpose ของคุณอยู่เหนือกว่าการมีอยู่ของตัวตนของคุณแล้ว เมื่อนั้นเองครับ คือเวลาที่ความหมายของชีวิต และทิศทางสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ จะออกมาสู่สายตาของคุณในที่สุด มันอาจจะเป็นการสร้างบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้น สร้างสังคม สร้างโลกใบใหม่ที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งการทำงานเล็กๆน้อยๆ อย่างการทำงานอาสาสมัคร งานจิตอาสา แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่าย หรือเป็นสิ่งที่ทำแล้วสบายเลย แต่มันจะมอบความหมายและการมีอยู่ของตัวคุณกลับมาได้อย่างคุ้มค่าแน่นอน ข้อที่สาม What was you doing a year ago? อะไรคือสิ่งที่คุณทำลงไปเมื่อปีที่แล้ว การมองย้อนกลับไปให้เห็นว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาไม่กี่เดือน หรือแม้กระทั่งขวบปีที่ผ่านมา ช่วงชีวิตที่ผ่านมา ว่าเราได้ทำอะไรลงไปบ้าง เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง และเราเติบโตขึ้นบ้างหรือเปล่า มันอาจจะลีดเราไปสู่การตัดสินใจที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้ครับ ลองถามตัวเองดูว่าในวันนี้ตรงจุดที่คุณยืนอยู่ มันคือจุดเดิมกับปีที่แล้วที่เราอยู่หรือเปล่า มันคือจุดเดิมของช่วงชีวิตที่ผ่านมาหรือไม่ เพราะถ้าวันนี้ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม เหมือน ห้า ปี เหมือน สิบ ปีที่แล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมา มันไม่ได้มีความหมายว่าคุณได้ใช้ชีวิต แต่มันหมายความว่าคุณได้วนซ้ำชีวิตแบบเดิม แบบที่ไร้ความหมายมาเป็น สิบ สิบ ปีครับ ข้อที่สี่ Do you taking care of your physical health? ในวันนี้คุณได้ดูแลที่พำนักของจิตใจ หรือร่างกายของคุณได้ดีพอหรือยังครับ หากบ้าน รถ ที่อยู่อาศัย คือสถานที่ที่ปกป้องร่างกายของเราให้ปลอดภัย ทำให้เรามีความสุข แล้วเราก็ดูแล เก็บกวาด เช็ดถูมันเป็นอย่างดี แต่คำถามของผม คือทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนั้นกับร่างกายของเราบ้างล่ะครับ ทั้งๆที่ร่างกายนี้เป็นที่อยู่ของสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างจิตใจ จิตใจที่แข็งแกร่งไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่อ่อนแอได้ และร่างกายที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถสร้างมาได้ด้วยจิตใจที่อ่อนแอเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจงสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาพร้อมกันครับ ดูแลอาหาร ดูแลสิ่งที่คุณเอาเข้าไปในร่างกาย ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและการนอน เพื่อให้แน่ใจว่าจิตวิญญาณที่มีค่านี้จะได้อยู่ในพาหนะที่ล้ำค่าต่อไป ข้อที่ห้า Do you nurturing your mental health? หากคุณสร้างร่างกายที่แข็งแกร่งได้แล้ว สิ่งที่คุณต้องถามต่อไป คือแล้วจิตใจของคุณเองล่ะครับ มันได้รับการดูแลอย่างดีแล้วหรือยัง ในวันนี้จิตใจของคุณบอบช้ำแค่ไหน จิตใจของคุณอ่อนแอหรือได้รับความเครียดมากเพียงใด ช่วงเวลาที่คุณควรใส่ใจกับมัน ก็ควรจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากเท่านั้นครับ ให้เวลาพาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดบ้าง ถามตัวเองซ้ำๆว่าเราจะทำอย่างไร ให้จิตใจดวงนี้ได้รับภาระน้อยลง ให้คุณได้อยู่กับจิตใจของตัวเองมากขึ้น เพื่อที่มันจะได้กลับมาอย่างเต็มที่อีกครั้ง ด้วยความเข้าใจตัวเองที่มีมากขึ้น และความเป็นทุกข์ที่น้อยลง ข้อที่หก Do you learning and growing? คุณได้เรียนรู้และได้เติบโตอยู่หรือเปล่าครับ หากโอกาสในการงาน การเงิน คือสิ่งที่คุณต้องการ แล้ววันนี้คุณได้แต่รอให้โอกาสนั้นเข้ามา หรือคุณเลือกที่จะกระโจนเข้าหามันครับ หากวันนี้คุณต้องการผลักดันตัวเองให้ได้ไปไกลมากยิ่งขึ้น อยากอยู่ในแวดวงของคนที่รักธุรกิจ สังคมของคนที่รักการออกกำลังกาย ถ้าคุณอยู่เฉยๆ อยู่แต่ในพื้นที่ที่คุณสบายใจ คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณต้องการไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดที่จะหาโอกาสใหม่ๆ ที่จะเรียนรู้ ที่จะเติบโต และถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าในวันนี้สิ่งที่เราต้องการจะเรียนรู้ และเติบโตไปสู่ตัวตนใหม่ มีอะไรบ้าง และเราจะทำอย่างไร เพื่อให้ได้มันมาในครอบครองครับ ข้อที่ เจ็ด Do you cultivating meaningful relationships? ในวันนี้คุณได้สร้างความสัมพันธ์ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี และมีความหมายขึ้นมาบ้างหรือยังครับ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ทำการวิจัยมานานมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ได้ระบุไว้ครับ ว่าสุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าความสัมพันธ์ครับ มันคือตัวแปรของความรักตัวเอง ความเข้าใจคนอื่น เสียงหัวเราะ หรือแม้กระทั่งความทรงจำที่มีคุณค่ามากที่สุดของคนคนหนึ่ง ไม่ว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนร่วมงาน กับครอบครัว กับน้องหมาหรือน้องแมวที่บ้านของคุณ จะเป็นอย่างไร แต่ในทุกๆความสัมพันธ์ ทุกการพูดคุย ทุกการแลกเปลี่ยนความคิด ล้วนมีความหมายทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นในวันต่อไปที่คุณได้ตื่นขึ้นมา จงเริ่มต้นจากการถามตัวเองว่า เราจะสร้างความสัมพันธ์ บทสนทนา หรือสิ่งที่มีคุณค่าให้เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างครับ ข้อที่ แปด Do you giving back to your community? ในวันนี้คุณได้ให้อะไรตอบแทนสังคมของคุณกลับไปบ้างหรือยังครับ ทำไมการให้ถึงทำให้คนเราสุขใจได้มากกว่าการรับเพียงอย่างเดียว มันอาจจะเป็นเพราะว่าการให้ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า การให้ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น และเพราะการให้ทำให้เราเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นด้วยครับ การให้อะไรกลับไปสู่สังคม สู่ผู้คน บางครั้งสิ่งสิ่งนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือต้องเป็นอะไรที่มากมายเลยก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นแค่การออกความคิดเห็น การแสดงความเห็นใจ การพูดคุยกับเพื่อน กับคนที่เรากำลังสนทนาอยู่ด้วย เพียงเพราะสิ่งเล็กๆ ความจริงใจ ความเอาใจใส่ สิ่งเหล่านี้เองครับ ที่เมื่อมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว ท้ายที่สุดมันจะสามารถสร้าง Impact ในวงกว้าง และทำให้สังคมเราเป็นสังคมที่รักกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และน่าอยู่มากขึ้นครับ ข้อที่ เก้า Do you managing your time effectively? คุณจัดการเวลาของตัวคุณเองได้ดีหรือยังครับ คำถามนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากจุดเริ่มต้นที่ว่าชีวิตของเรา เราอยากจะทำอะไร และคุณค่าของเราอยู่ที่จุดไหน ยังไม่เกิดขึ้นมา แต่หลังจากที่คำถามเหล่านี้ได้ถูกตอบกลับมาแล้ว คำถามถัดไปคือคำถามที่ว่า แล้วเราจะแบ่งเวลา จะบริหารเวลาอย่างไร ให้มันตรงกับเป้าหมายของเราให้ได้มากที่สุดครับ หากวันนี้คุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อยากมีความก้าวหน้าในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้น คำถามคือ เราจะทำอย่างไรให้สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด คำว่า productive อาจไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำอะไรเยอะแยะนะครับ มันอาจเป็นเพียงแค่การทำอะไรไม่กี่อย่าง แต่เปี่ยมล้นไปด้วยประสิทธิภาพ เปี่ยมล้นไปด้วยความหมาย และบรรลุเป้าหมายนั้นได้ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งใดสำคัญ ให้ถามตัวเองว่า แล้วเราจะทำอย่างไร ให้สามารถปรับเปลี่ยนเวลา ปรับเปลี่ยนนาฬิกาชีวิต ให้เข้ากับสิ่งสำคัญนั้นได้ ข้อที่ สิบ Do you resilience in your face of adversity ข้อสุดท้ายแล้วครับ คุณมีความคิดต่อความลำบาก ความทุกข์ ว่าอย่างไรบ้าง หากวันนี้โอกาสที่เข้ามา ความลำบาก อุปสรรค คุณมองว่ามันคือปัญหาของชีวิต นั่นเท่ากับว่าคุณอาจจะไม่ได้เติบโต ไม่ได้พัฒนาความคิด หรือไม่ได้พัฒนาความสามารถใดๆเลย แต่หากคุณมองว่าโอกาส อุปสรรคที่เข้ามา จะทำให้คุณเติบโตได้มากขึ้น เก่งมากขึ้น ก้าวข้ามปัญหาต่างๆได้มากขึ้น นั่นเท่ากับว่าทักษะความยืดหยุ่นทางความคิด และการมองเห็นปัญหาเป็นโอกาสของคุณ ก็ก้าวหน้ามากกว่าคนทั่วไปแล้วครับ โอบกอดความท้าทายให้เป็นโอกาสในการเติบโต และก้าวผ่านจุดเดิม จุดที่คุณเคยยืนอยู่ ทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่เพียง สิบ ข้อสั้นๆ ที่อาจทำให้คุณได้หันกลับมาคิดกับตัวเอง ว่าเราลืมคำถามเหล่านี้ และยังตอบตัวเองไม่ได้อยู่หรือเปล่า และสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อ คือเมื่อคุณเริ่มตอบคำถามที่สำคัญของชีวิตเหล่านี้ได้แล้ว มันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ที่คุณจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่สำคัญกับตัวคุณต่อไปจนประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสะท้อนออกมาให้เห็นถึงกระจกบานนั้น บานที่จะตอบกลับไปว่าในความจริงแล้วชีวิตนี้คุณต้องการอะไร และอะไรคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆกันแน่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาใน episode นี้ คุณผู้ฟังได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากบางคำถามหรือบางคำพูดทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดี ผมขอโทษมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจรับฟัง ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ